สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินกุ้งเผาหนึ่งกิโลจ้า อีหล่าซื้อมาหนึ่งกิโลนะพี่น้องจ้าใส่บ่น้อยเกินไปบ่ใหญ่เกินไปราคาหนึ่งกิโลสามร้อยห้าสิบบาทจ้าผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮาบ่มีหยังหลายจ้ามีบักแตงกวามีใบสลัดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดหอมๆจัดจานของเฮานะพี่น้องจ้าแต่ว่าก่อนที่เฮาสิไปแซ่บไปนัวกันเด้อพี่น้องอีหล่าฝากผลิตภัณฑ์ที่พี่น้องสอบถามเข้ามาว่าเป็นหยังหนาคือพองหนาคือใสขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องจ๋านี่เลยจ้ะแพ็คคู่นี้นะช่วงนี้เหงื่อออกหลายมีผดมีพื้นแต่งหนาบ่อยผดพื้นมันสิมาเกิดนะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเกิดการอุดตันใช้สบู่ชาโคแล้วก็สบู่คอลลาเจนนะพี่น้องดีท็อกพร้อมบำรุงไปในตัวแพ็คคู่นี้เพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอีหลาพากินเมืองเดี๋ยวอีหลาตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้ามาพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันจ้ะ ลุย วิ มาพี่น้องเด้อลุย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 แป๊บหนึ่ง หนึ่งกิโลนี่ สิกินหมดบ่พี่น้อง กินบ่หมดก็จ่งไว้กินต่อ แกะให้พี่น้องเห็นไปเลยจ้ะ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ล่ะใส่มันก็จะประมาณนี้นะพอดีคำได้กินหลายคนพี่น้อง อืม แซ่บจ้ะ หอม มาเด้อมาเด้อจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆเป็นกำลังใจให้หลาพากินโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องสามารถติดตามอีหลาสองแฟนเพจนี้ได้จ้า มันมัน หวานดีจ้ะ ย่างใหม่ๆ หัวมันน่ะแซ่บคักจ้ะ กุ้งมีหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ อืม แต่อิหล่าพากินว่าใส่ซ้ำเนี่ย บ่แพงเกินไปจ้ะ ได้กินหลายคนพร้อม แต่ว่าในคลิปเนี่ย อิหล่าก็นำเสนอนั่งกินคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม ไข่กุ้ง กินกับตำบักหุ่งแห้งแซ่บพี่น้อง แต่วันนี้เราหยุดกินส้มตำก่อนนะ แต่สิไปกินก้อยข้าวปุ้นอยู่จ้ะ <laughs> หยุดตำบักหุ่งแต่ว่าสิไปกินก้อยข้าวปุ้นอยู่ ใส่ปลารงปลาร้าเนาะ อืม ในห้องมันมีกับแก่หน่อยตัวนี้ แต่ว่าหาตัวมันบ่พอจ้ะ น่าจะ ตัวน้อยมาก อืม กินตัวมันก่อน ไข่มันแม่นบ่จ้ะ เนี่ย อืม อืม มัน หัวมันนี่เอาทิ้งบ่ได้เดะพี่น้องของแซ่บ เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง บ่ายข้าวก็ได้จ้ะ ข้าวสวยร้อนๆเนาะ แกะเปลือกหัวมันออกเทเทเทมันในหัวกุ้งอะใส่พี่น้องแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปคลุกๆมื้ยแซ่บคักจ้ะ หอม อืม อืม มันมัน ตัวน้อยๆจั่งซี้ก็มีมันเด้จ้ะ มักกินกุ้งคัก กุ้งอันนี้จ้ะเอาไปเฮ็ดกุ้งแช่แฮ่งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อมันจะเด้งกว่ากัน หวาน เนื้อนี่เนื้อกุ้งจะใสมากเลยเฮ็ดกุ้งแช่นะแซ่บ แต่ว่าส่วนใหญ่ คนเขาไม่นิยมกัน เขาจะนิยมกุ้งขาวอ่ะพี่น้องเอาเฮ็ดกุ้งแช่ แต่ถ้าสำหรับอีหลานะถ้าว่าถามว่ากุ้งใดเฮ็ดกุ้งแช่แซ่บเนี่ย กุ้งอันนี้ล่ะจ้ะใส่ส่ำนี้ล่ะพอดีบ่ต้องเอาใหญ่ไปกว่านี้ เนื้อมันจะใสเด้งกรุบกรอบคักกว่ากัน ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ หัวมันมัน ถ้ากุ้งมันสดเวลามันแก่เนี่ย มันจะบ่ติดเปลือกจ้ะ ติดเปลือกกุ้ง แค่ไว้ นี่หัวแน่นแท้ตัวนี้ กินกุ้งมันก็จะเลอะเทอะแบบนี้แหละจ้ะ แต่ว่ามันมันมากในการกิน อืม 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 หัวกุ้งแยกออก อืม อืม อืมแซ่บหลายจ้ะ สมใจอยากคัก อืม อิ่มจ้ะพี่น้อง อืม ส่วนนี้หัวกุ้ง อันนี้กุ้งที่เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือเจ็ดตัว หัวกุ้งนี้อยากอะเอาไปกินได้พี่น้อง ไม่เอาทิ้งแน่นอนจ้ะ เพราะว่ามันแสบหม่องมันมันอยู่นี่ จักโบกกันเด้อ โอ้ย คักขนาดเด้อพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก่อนเราสิจากกันไป อีหล่าฝากไว้เจอรอบเด้อพี่น้องเด้อสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าในช่วงนี้นะพี่น้องจ้าอากาศมันร้อนแม่นบ่ แต่งหน้าแล้วสิว สิวขึ้นเป็นผดเป็นผื่นตุ่มเล็กๆเล็กๆนะพี่น้องจ้าเหงื่อออกปุ๊บแสบหน้าผดผื่นแพ้ขึ้นเรื่อยๆอีหล่าแนะนำเด้อแพ็คคู่นี้จ้ะสบู่ชาโคแล้วก็สบู่คอลลาเจนดีท็อกผิวหน้าลดผดผื่นนะพี่น้องดูดซับสิ่งสกปรกสิ่งตกค้างออกจากรูขุมขนนะพี่น้องจ้าแล้วก็บำรุงไปด้วยคอลลาเจนเติมคอลลาเจนให้กับใต้ผิวนะพี่น้องจ๋าแพ็คคู่นี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองเดี๋ยวอิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า